คลิปนี้มาเจอก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอีกเจ้านึงนะครับ ที่หาดวอนบางแสน นี่คือป้าหยกนะครับ
อ่า
ป้าหยกจะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่หาดวอนทุกวันเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ทุกวันค่ะ เกือบทุกวัน หยุดวันอังคารค่ะ วันที่หาด หาดปิดค่ะ
ครับที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเอ่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟค่ะ เป็นเส้นเล็กน้ำใสค่ะ
นี่คือน้ำใส ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาขั้นต่ำก็ตอนนี้ก็ห้าสิบบาทครับ
ครับผมนี่มีเกี๊ยวกรอบด้วยครับนี่เครื่องปรุงต่างๆผมเอาเป็นบะหมี่แห้งแล้วก็เอาเป็นเส้นเล็กน้ำ
ครับ โอเค ใส่ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างครับ
บะหมี่แห้ง <chuckles>
ป้าหยกออกขายกี่โมงครับ
ออกขายประมาณเก้าโมงค่ะ เก้าโมงถึงบางแสน ค่ะ เก้าโมงถึงบางแสนค่ะ
เก้าโมงถึงบางแสนนะครับ
ค่ะ
ใครอยากทานก็มารออยู่ที่หาดวอนได้เลย
ค่ะ หาดวอนนภา เดี๋ยวจะมีหมู มีหนังหมู มีเลือด มีลูกชิ้น ปลาเส้น นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ
โอ้น่าทานมากเลยครับเส้นเล็กน้ำดูฮะน้ำเดือดๆเลยก๋วยเตี๋ยวมันต้องน้ำเดือดๆแบบนี้นะ
ค่ะ จะร้อนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
น้ำก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs>
แม่ค้าไม่ร้อนนะ
แม่ค้า แม่ค้าไม่ร้อน <chuckles>
แม่ค้าอารมณ์ดีเลยนะครับ
น้ำก๋วยเตี๋ยวจะร้อนตลอดเวลาเลยค่ะ
เรียกว่าน้ำเดือดแต่แม่ค้าไม่เดือด
<laughs> แวะมาทางบางแสนหาดวอนมาแวะชิมได้จ้ะ นี่ก็เป็นจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ เส้นเล็กเย็นตาโฟนะ
ของหนูเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
อย่างของป้าหยกเนี่ยก็จะเรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวรถสามล้อพ่วงเนาะ
อ่าฮะใช่
ก็จะไม่ใช่สไตล์ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับเพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์โบราณเนาะ
ใช่เป็นโบราณสูตรโบราณค่ะ ค่ะ เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ขายมากี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
ประมาณอยู่ในเกณฑ์ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบปีได้แล้วจ้ะ
ยี่สิบปี
ค่ะ
อันนี้นะคะ
ใส่ทุกอย่าง
ขายตั้งแต่สมัยยังอ้อๆ
<laughs> จ้ะ ยี่สิบปีที่แล้ว
แล้ววิ่งไกลสุดถึงไหนครับเนี่ย
ก็อยู่แค่ซอยสี่ร้านเซเว่นป๊อกป๊อกค่ะ
ครับ แต่ใครอยากทานเนี่ยมาตรงหาดวอน
หาดวอนถ้ามาเช้านะ
ช่วงเช้าจะเจอเลย
ค่ะเก้าโมง อันนี้เป็นเมนูเอ่ออันนี้นะคะ เย็นตาโฟค่ะ
เย็นตาโฟ เครื่องแน่นๆนี่นะครับเครื่องแน่นๆเส้นนี่เตรียมมาครบเลยนะ
อ่า ครบค่ะ มีเกี๊ยมอีก๋วยจั๊บวุ้นเส้น มีขาวเส้นเล็ก เส้นกลางค่ะ
โอ้โหน้ำซุปมีสำรอง
<laughs>
นี่จะเป็นบะหมี่แห้งนะครับ อันนี้ที่ได้ลูกชิ้นหลายลูกเนี่ย ป้าแกแถมให้เนาะที่แรกป้าแกบอกว่าจะเลี้ยง แต่ผมขอจ่ายตังค์ดีกว่าเนาะอืมก็เส้นดี ที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวสไตล์โบราณนะครับ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะอืมแต่รสชาติดีเลยนี่ดูตับ ตับต้องแบบนี้ นี่ ผมสั่ง เส้นเล็กน้ำเล็กน้ำนี่ก๋วยเตี๋ยวโบราณเขาจะมีหนังหมูแบบนี้ อืมโอ้โหฟินอืมรสชาติสุดยอดครับ อร่อยเลย นี่หมูชิ้นอืมน้ำซุปดี น้ำซุปดี ผมปรุงแค่นิดเดียวอร่อยมากเยี่ยม